สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับก็เดินทางมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อจะมาส่งมอบเจ้าคันนี้เลย Mazda Pro BT 50 นะครับ ปี 2013 นะครับ คันนี้นะครับ ให้แก่ FC ทางด้านที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปดูรถนะครับ ผมก็จัดไฟแนนซ์ให้อนุมัติผ่านเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ มีการเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับ คันนี้รีวิวไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ลงขายยังไม่ได้ลงขายนะครับ ลูกค้าเห็นเพียงรูปถ่าย แล้วก็โอนมัดจำจองแล้วครับ วันนี้ก็จะไปส่งมอบที่กรุงเทพนะครับ ติดฟิล์มประหลอดใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็มีการต้องเหลือเก็บงานอีกเล็กน้อยนะครับ ก็เก็บให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตรงที่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ คันนี้อยู่ตรงเนี้ยมุมนี้เราก็เก็บให้เรียบร้อย ตอนนี้ผมถึง รังสิตแล้วนะครับ ก็จะเดินทางเข้าสู่ ที่บ้านลูกค้านะครับ ลูกค้าทำงานที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ คราวนี้ขึ้นทางด่วนนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนทางด่วนนะครับเสือนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปที่ลูกค้านะครับ อยู่แถว ลุมพินีนะครับ ตอนนี้ขึ้นทางด่วนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็เหลืออีกแค่10กว่านาทีนะครับ ก็จะถึงที่จุดมุ่งหมาย GPS ที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เลยที่ส่ง GPS มาให้เรานะครับ เราก็เดินทางไปเลยครับ ลูกค้ารออยู่ครับ ถึงแล้วครับกรุงเทพกรุงเทพนะครับ กรุงเทพนะครับ มาถึงแล้วนะครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ถึงกรุงเทพแล้วนะครับมากรุงเทพเมืองใหญ่เมืองอมรนะครับ ไม่ได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงปะขอมาในแป๊บก็สวัสดีนะครับพี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ใจกลางเมืองนะครับ ก็วันนี้มาส่งพี่ชายนะครับ พี่เขาเป็นคนจังหวัดหนองคาย แต่ทำงานอยู่ในที่อะไรนะพี่ตัวนี้
ซีแพ็คครับ
CPAC นะครับ อยู่ที่กรุงเทพถนนพระราม 4นะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ในนามตัวแทนของหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ก็มาส่งเจ้าคันนี้เลย ไม่ได้รีวิวนะครับ ส่งรูปให้พี่ดู Mazda Pro BT 50 ตามปกเลยนะครับ ก็คือรถหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตฝาไม่ขยับ แต่มีการเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้น ถามว่าเครื่องดีไหม ไม่มีซึมไม่มีเยิบนะครับ ตามนี้เลย แต่คงเก็บงานไม่หมด มีบางชิ้นนะพี่ขอโทษด้วยขอโทษด้วยจริงๆ
ครับ
แต่ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับประหลอดทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับคันนี้ก็ คันนี้ย้ำนะครับ ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถวันนี้เป็นยังไงสัมภาษณ์พี่กันเลยครับมา
รถตรงปก
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ สภาพดีอยู่ครับ
ขยับมาให้มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะเอาชัดพูดเลยพี่เอาตรงๆเลย
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
บอกเล่าบัตรเข้าก็ได้เอา
ใช้ได้ครับใช้ได้ดีเยี่ยมอยู่ครับโอ เคครับ
พี่ไม่เก่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับโอ้เมื่อกี้ผมแกะดูอาจจะไซส์เล็กนะครับ อันนี้ผมมอบให้พี่นะครับเสื้อนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ที่ผมขาดไม่ได้คือปลาร้าแม่ธิดานะครับ ผมก็จะมอบให้พี่นะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับพี่นะครับ
ครับ
แล้วไงก็ให้พี่ฝากให้หน่อยทุกร้านนะครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
แป๊บนึง เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมขออนุญาตพี่ แนะนำรถ Mazda BT50 คันนี้ให้ลูกค้าได้ฟังกันหน่อยว่าเป็นยังไงรถที่ผมส่ง
โอ้สภาพดีครับใช้ได้ครับเยี่ยมเลยครับ
ตรงปกไหม
ครับตรงปกครับ
ตามที่ผมให้พี่ทุกอย่างนะ
ครับผมครับ
อันไหนที่ทำผิดพลาดที่ผมทำไม่ได้ทำให้ก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวให้พี่ช่วยเก็บงานด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับผมครับ ครับ
ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวผมพาเดินไปนะครับ อันนี้คือโรงงานที่อยู่
ครับ ครับผม
CPAC นะครับ ของประเทศไทยเราก็อยู่นี่นะครับ ก็ขอบคุณป้าครับพี่เดินไปนู่นเลยนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ ผมส่งคันนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะ อันนี้อยู่ที่โรงงานนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาดูแลเราด้วยกันนะครับขอบคุณขออนุญาตถ่ายคลิปลงใน YouTube นะครับคันนี้มาส่งจริงนะครับ <laughs> ส่งแท้แน่นอนนะครับพี่ส่งที่ CPAC ของ อันนี้อยู่แถว คาร์บอนไก่พระราม 4นะครับ วันนี้ทีมงานมีพี่จ๊อบ แล้วก็ไอ้กินจุของเรานะครับรถถังนะครับ อันเนี้ยกินมาตลอดทางนะครับ อันนี้เปลืองมากนะครับ ดูนะครับดูครับ นั่งกินอย่างเดียว นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะครับ คนนี้มาด้วยเลย นะครับก่อนจากกันไปขอบคุณทุกพี่ทุกคนนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ ซื้อหวยซื้อหวยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับคลิปนี้ สวัสดีครับ ทุกท่านครับ